ว่าด้วยเหตุเกิดของกรรม3อย่าง นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย เหตุทั้งหลาย3ประการเหล่านี้มีอยู่ เพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย3ประการเหล่าไหนเล่า3ประการคือ โลภะคือความโลภเป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย โทสะคือความคิดประทุษร้าย เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย โมหะคือความหลง เป็นเหตุเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเมล็ดพืชทั้งหลายที่ไม่แตกหัก ที่ไม่เน่า ที่ไม่ถูกทำลายด้วยลมและแดด เลือกเอาแต่เม็ดดีเก็บงำไว้ดี อันบุคคลหว่านไปแล้วในพื้นที่ซึ่งมีปริกรรมอันกระทำดีแล้วในเนื้อนาดี อันหนึ่งสายฝนก็ตกต้องตามฤดูกาล ภิกขุทั้งหลายเมล็ดพืชทั้งหลายเหล่านั้นจะพึงถึงซึ่งความเจริญงอกงามไพบูลย์โดยแน่นอนฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้น คือ กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโลภะ เกิดจากโลภะ มีโลภะเป็นเหตุ มีโลภะเป็นสมุทัยอันใด กรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลาย อันเป็นที่บังเกิดแก่อัตภาพของบุคคลนั้น กรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใด เขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรม คือในปัจจุบัน หรือว่าเป็นไปอย่างในอุปปัชชะ คือในเวลาต่อมา หรือว่าเป็นไปอย่างในอปรปริยายะ คือในเวลาต่อมาอีกก็ตาม กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโทสะ เกิดจากโทสะ มีโทสะเป็นเหตุ มีโทสะเป็นสมุทัยอันใด กรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลาย อันเป็นที่บังเกิดแก่อัตภาพของบุคคลนั้น กรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใด เขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรม หรือว่าเป็นไปอย่างในอุปปัชชะ หรือว่าเป็นไปอย่างในอปรปริยายะก็ตาม กรรมอันบุคคลกระทำแล้วด้วยโมหะ เกิดจากโมหะ มีโมหะเป็นเหตุ มีโมหะเป็นสมุทัยอันใด กรรมอันนั้นย่อมให้ผลในขันธ์ทั้งหลาย อันเป็นที่บังเกิดแก่อัตภาพของบุคคลนั้น กรรมนั้นให้ผลในอัตภาพใด เขาย่อมเสวยวิบากแห่งกรรมนั้นในอัตภาพนั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นไปอย่างในทิฏฐธรรม หรือว่าเป็นไปอย่างในอุปปัชชะ หรือว่าเป็นไปอย่างในอัปปรปริยายะก็ตาม ภิกขุทั้งหลาย เหตุทั้งหลายสามประการเหล่านี้แล เป็นไปเพื่อความเกิดขึ้นแห่งกรรมทั้งหลาย